มาเอาใจหนุ่มๆกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะแอดมินฝนนะคะ มีรุ่นรถแบรนด์รองท็อปมาให้หนุ่มๆได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น Chevrolet Colorado นะคะ ปี 2018 นะคะนี่เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ชุดแต่งล้อแม็กก็จะเป็น ล้อแม็กสีทองนะแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะ เหมาะสำหรับพ่อน้องออนิวมากๆเลยค่ะ เรามาชมในส่วนของด้านหน้ารถกันนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เชฟโรเลตอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักแชทเพจเข้ามาได้นะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะคะ นี่เริ่มจากล้อแม็กนะคะ แต่งทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะน็อตก็จะเป็นน็อตสีน้ำเงินนะคะ ดุมสีฟ้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะตัดกับสีดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะคะ ส่วนกันสาดนะคะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด4ด้านเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ <laughs> แล้วก็จะมี ที่เสียบกุญแจมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน แท้แด ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกมาให้นะคะ แบบนี้เลยออกครบทุกดวงนะคะ แล้วก็จะมี กล้องมองหลังมาให้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย รถคันนี้นะคะ ไม่ได้มีกันชนหลังมาให้นะคะเขา ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ ส่วนไฟเบรกดวงที่3นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ แต่งสปอยเลอร์เล็กๆ มาให้ ด้านบนตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ จะสะอาดหรือเปล่า นี่เลยภายในรถก็จะกว้างพอสมควรนะคะ สะอาดมากเหมือนได้รถมือหนึ่งเลย ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะพิเศษมากนะคะ ก็จะมีดิฟฟี่มาให้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย เหมาะสำหรับพ่อน้องออนิวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเสียงแบบ ทัชสกรีนมาให้นะคะ แล้วก็ที่ปรับแอร์นะคะ จะเป็นแบบ ใช้มือค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือปรับทิศทางของแอร์นะคะ อันนี้นะคะเป็นที่ปรับความเร็วของพัดลมนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นที่ปรับความเย็นของแอร์ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ ด้านล่างซ้ายสุดนะคะ แล้วก็มีเบรกมือแบบดึงมาให้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วมาให้นะคะ ส่วนตรงกลางนี่นะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนมาให้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของ ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้นะคะ1ช่องค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังของคนขับนะคะ ก็กว้างมากนะคะ สามารถนั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีเทานะคะ ตัดกับสีดำเล็กน้อยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ รถเชฟโรเลตคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปนะคะ แอดมินการันตีได้ว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคากลางๆ 428,000 บาท ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แอดมินจะ หารถตัวเด็ดๆ ดีๆ เกรด A มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ